สวัสดีครับทุกคนผมพี่สแตมอีกแล้วนะฮะทุกคน พี่ก็จะทำการรีวิวนะครับวันนี้เนื่องจากว่าพี่สั่งกล่องสกุชชี่กล่องรุ่นสกุชชี่มานะครับจำนวน1กล่องเลยนี่นะฮะส่งมาจากร้านขนมอันอันนะฮะนี่คิดแค่ขนมอันอันนะครับก็เป็นร้านที่พี่ค่อนข้างจะรู้จักแล้วก็สั่งเป็นประจำนะครับเป็นร้านสกุชชี่อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะที่อำเภอหล่มสักเนาะวันนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่าพี่สั่งกล่องรุ่นมาแล้วพี่จะได้สกุชชี่อะไรนะฮะเปิดพร้อมกันดีกว่าแทนพี่สั่งมาทั้งหมด2กล่องนะครับเนาะก็จะมีเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อมีแถมขนมมาให้พี่ด้วยนะเป็นขนมบ๊วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับของแถมนะกินบ๊วยอ่ะมันคือบ๊วยหรือเปล่าน้องๆโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ากล่องทั้ง2กล่องนี้มันมีอะไรอยู่ข้างในกล่องนะฮะโอเคเริ่มจากกล่องแรกนะครับพอดีว่าพี่เพิ่งไปทำงานที่บุรีรัมย์มานะพี่ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยช่วงนี้กล่องแรกนะครับกับกล่องสุ่มสกุชชี่จากร้านคิดแคทขนมอันนะฮะมาดูกันดีกว่าว่าเป็นอะไรเฮ้ย คืออะไรฮะ เฮ้ย มันเป็น fruit sundae น้องดูดิน่ารักโอ้ยคือตัวนี้พี่อยากได้มานานมากๆแล้วนะฮะเฮ้ยกล่องสุ่มคุ้มมากๆเลยนะครับเป็น fruit sundae ครับของแบมโปนะครับนี่คือเจ้า fruit sundae นะนี่สวยมากเลยดูดิ เฮ้ยชอบชอบฮะชอบฮะเดี๋ยวขอบีบหน่อย โอ้ slow ด้วยเฮ้ยคือตรงนี้น้องมันเหมือนผลไม้มากๆเลยเนาะดูดิสวยอะเหมือนของจริงมากเลย โอเคครับเรามากล่องสุ่มต่อไปดีกว่าครับที่ได้มาจากร้านคิดแคทนะนี่มาแกะกันดีกว่า ดูดิได้อีกแล้วเป็น fruit sundae เฮ้ยเป็นคนละสีนี่หว่าดูก่อนสีอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันเป็นสีแบบสีเขียวๆสีแบบนี้แล้วก็อันนี้เป็นสีชมพูอ่ะน่ารักมากเลยทั้งสองสีอ่ะพี่ค่อนข้างชอบตัวนี้เป็นพิเศษมากๆเลยเพราะว่ามันดูบ้องแบว นี่และนี่ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับของเจ้า fruit sundae ของแบมโปนะ สวยทั้งสองสีเลยพี่ว่า เรื่องความ slow ไม่ต้องพูดถึงนะฮะมันสุโกยมาก โอเคครับก็จบภาพการรีวิวกล่องสุ่มลุ้นจากร้านคิดแคทนะครับถ้าใครสนใจจะไปสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ที่ IG KitKat_ ขนมอันอันนะจ๊ะมาดูสกุชชี่ดีกว่านะครับที่พี่ได้มาในราคาทั้งหมด0 บาทนะฮะหรือว่าได้ฟรีนั่นเองนะครับก็สกุชชี่ที่พี่ชอบมากๆแล้วก็มีผู้ใจดีเนี่ยซื้อให้พี่นะฮะขอไม่เอ่ยนามนะครับเพราะว่าราคา0 บาทนี้เป็นอะไรที่แบบ I have stick จ้ะโอเคมาดูชิ้นแรกดีกว่านะครับที่พี่ได้มาในราคา0 บาทนะฮะได้แก่เจ้านี่แทนเป็นส้มไอบลูมลูกใหม่นะครับเป็นแพ็กเกจใหม่นะเป็นสีเหลืองมุกเลยความจริงมันมีสีส้มด้วยนะฮะแต่พี่เลือกมาได้แค่สีเดียวก็คือเอาเป็นสีเหลืองมุกดีกว่าเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ชอบมากสังเกตนะครับรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เนาะอันนี้รุ่นใหม่สีจะออกมุกมุกวาวๆนะครับบีบให้ดูนะ เนี่ยความ slow ไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะรุ่นใหม่มันทำออกมาได้แบบโอ้แม่เจ้า slow เลยขนาดนี้นะฮะและต่อไปนะครับก็เป็นชิ้นที่2ที่พี่ได้มาในราคา0 บาทนะครับก็คือนี่เจ้าปลาไทยากินะครับเป็นสีน้ำเงินสีฟ้านะจ๊ะเพราะว่าพี่มีสีชมพูอยู่แล้วแล้วพี่เห็นสีนี้พี่ก็อยากได้แล้วก็ขอผู้ใจดีซื้อให้เรานะจ๊ะนี่ น้องๆน่าจะเคยเห็นแล้วแหละปลาไทยากิไทยาโกะของชวานะครับ slow มากพี่ขอได้ไม่แกะแพ็กเกจนะเพราะว่าพี่ขี้เกียจใส่ชิ้นต่อไปนะครับพี่เรียกได้ว่าเป็นชิ้นที่พี่เล็งมานานตั้งแต่มันลง IG แล้วนะครับแล้วก็อยากได้นะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยแค่นั้นเป็นหมีเคชีเบเกอรี่นะครับเป็นของบันนี่คาเฟ่นะ นี่น่ารักมากดูดิโคตรน่ารักเลยจะแกะให้ดูนะจ๊ะจริงมันมี2สีนะครับก็จะมีสีนี้นะกับสีชมพูแต่พี่รู้สึกว่าสีนี้มันโดดเด่นกว่าสีชมพูมันรู้สึกว่ามันกลืนๆกันไปหน่อยพี่ก็เลยไม่ค่อยชอบ ดูดิชิ้นมันใหญ่มากๆเลยชิ้นมันควายควายคอแล้วก็น่ารักมากดูดิ อุ้ยไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ตอนแรกนะที่พี่เห็นในไอจีพี่คิดว่าจะเป็นแบบตัวเล็กๆแต่พอมาเห็นของจริงแล้วแบบโอ้โหใหญ่ดูดิ สุโกยฮะ มันน่ารักอะมันแบบถ้าเราพกไปกอดนอนมันก็น่ารักอยู่นะ slow กำลังดีเลยโคตรชอบอะทุนสวรรค์ขอบคุณนะฮะที่ได้สกุชชี่0 บาทมานะครับโอเคครับมาชิ้นสุดท้ายกันดีกว่านะครับที่พี่ได้มาจากจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับที่พี่ไปงานร้านว้าวขนมมานะครับที่โรบินสัน8ริ้วนะพี่ก็ได้สกุชชี่มาตัวหนึ่งเรียกได้ว่าอยากได้มานานมากแล้วก็เป็นสกุชชี่ที่ชิ้นควายมากๆเลยนะครับก็แค่นั้นแพทซูนะครับเป็นสกุชชี่ที่เรียกได้ว่าพี่ตามหาอยากได้มานานเนื่องจากว่าราคามันสูงไงเลยแบบไม่ค่อยมีตังค์เปย์ช่วงเนี้ยมันมีทั้งหมดสีฟ้าสีขาวแล้วก็สีชมพูนะครับแต่ตอนนี้เข้าไทยจะมีแค่สีฟ้ากับสีชมพูเดี๋ยวสีขาวคงตามมานะแต่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่โอเคกับสีฟ้าพี่ก็เลยไม่เอาอ่ะก็เลยเอาสีชมพูมาแทนนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยคลิปก่อนหน้าเนี่ยพี่เคยไปโยนลงชักโครกมานะใครยังไม่ไปดูก็ไปดู <laughs> พี่จะแกะให้ดูนะจ๊ะแพทซูตัวนี้เห็นมานานมากๆแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสได้จับนะครับนี่มันชิ้นมหากาพย์มหาใหญ่มากเลยอ่ะพี่โคตรชอบ ขอบีบเลยนะ ประเด็นไม่ใช่อะไรได้มาฟรี ราคา0 บาทนะฮะ ของฟรีดีต่อใจไง โอ้ยคือสลมมากแม่กลิ่นหอมสตรอเบอรี่อ่อนๆนะฮะ ชอบอะเขาบีบอีก โอเคฮะต่อไปเป็นอีกชิ้นหนึ่งพี่ลืมไปเลยจริงๆนะครับที่พี่ได้เพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับกับเจ้าตัวนี้เลยแทน นี่เป็นดังโงะแคทนะครับของ Only Sweet Cafe นะครับเป็นเพิ่งออกมาใหม่ได้ไม่กี่น่าจะประมาณเกือบสัปดาห์แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวแกะให้ดูนะจ๊ะเป็นดังโงะแคท3ชิ้นนี่ดูดิแววมากเลย แต่พี่บอกว่าชิ้นมันเล็กไปนิดนึงแต่เพราะหรือว่ามือพี่ใหญ่วะ น่าจะอย่างนั้นแหละน่ารักมากเป็นแมว3ลูกนะฮะ ใครยังไม่เปย์รีบไปเปย์แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มหายากแล้วครับก็จบทำการรีวิวสกุชชี่ที่พี่ได้มาในราคา0 บาทนะครับก็เป็นเงินที่พี่เก็บด้วยแหละแล้วก็เลยขอคุณแม่เพราะพี่อะเวลาเก็บเงินพี่ก็จะฝากไว้ที่คุณแม่ใช่ไหมครับแล้วคุณแม่อะถ้ามาฝากเงินไว้แกก็จะให้ดอกเบี้ยอะไรเงี้ยเราก็ได้ดอกเบี้ยแล้วก็เอามาซื้ออันนี้ก็หมายถึงว่าเป็นสกุชชี่ที่ราคา0 บาทไงนะครับแล้วก็นะฮะกิจกรรมอีกอย่างนึงนะครับก็คือในวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายนนี้นะครับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากลุ้นรางวัลรับสกุชชี่ฟรีนะครับสามารถมาเจอกันได้ที่งานร้าน wowpony 2 สาขาเซ็นทรัลพระราม 9 นะครับอยู่ชั้น 7 นะฮะจะมีงานต้อนรับปิดเทอมนะครับในวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายนนี้ตั้งแต่เวลา 11 โมงครึ่งจนถึงบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับภายในงานก็จะมีกิจกรรมช็อปครบทุก 300 บาท รับคูปองชิงสกุชชี่กว่า 30-40 ชิ้นเลยนะครับแล้วก็ภายในงานเนี่ยยังมีซองสุ่มสกุชชี่ 20 บาทจากพี่นะครับซึ่งในซองสุ่ม 20 บาทเนี่ยน้องๆจะได้ลุ้นคูปองสกุชชี่แท้ภายในงานนะครับหลายชิ้นมากๆเลยที่พี่จะไปร่วมกิจกรรมนะครับก็จะมีแซซู1ตัวนะครับมี1ตัวเอาเป็นว่าที่พี่รีวิวเมื่อกี้คือพี่จะไปลุ้นรางวัลให้น้องๆเป็นการคืนกำไรให้กับน้องๆที่ไปร่วมงานร้าน wowpony 2นะครับเนาะ9 เมษายนใครว่างนะครับไปเจอกับพี่ๆมีพี่พิมพ์ Hard for Chris มีน้องมิ้งมีน้องนนนี่มีอีกหลายๆคนยูทูบเบอร์หรือคนที่น้องอาจจะรู้จักนะครับไปร่วมงานกันเนาะเจอกันนะครับงานเริ่ม 11 โมงครึ่งถึง4ถึงบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับแล้วเจอกันนะจ๊ะวันนี้พี่แตมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ